Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้ เราจะมาทำการเพิ่ม chain Factory นะผม ว่า chain สำหรับในการเล่น เกม PlantVSUndead นะผมในโหมด PVP นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมา เพิ่ม chain ให้ดูนะผมเราเราก็เราก็ทำการ ซื้อเหรียญ FUSD กับ FPVU นะผม อันนี้เราก็มาที่ MetaMask เรานะผม เรากดที่จุดสามจุดเลยนะครับ ในหัวข้อแรก ขยายมุมมองหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ จะอยู่ในอันบนนะครับดู สัญลักษณ์ก็ได้ ทีนี้เรากดไปปุ๊บ คือผมได้ทำการเพิ่ม chain แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูนะผมขั้นตอนนี้นะผมเราก็มาตรง chain เรานะผมเรากดกำหนดค่า อาร์ พี ซี เองนะผม นี่ ใน chain อ่า Factory Chain นะผมเราก็ พิมพ์รายละเอียดตามนี้เลยนะผม แล้วผมจะทำการ เพิ่มเพิ่มไว้ให้ที่ ใต้ description นะผมเราก็ลองทำตามได้ดูนะครับ รายละเอียดการกรอก network name new RPC URL นะผมแล้วก็ ChainID แล้วก็ชื่อนะผม เราก็พิมพ์ทำตามไปเลยนะผม ทีนี้หลังจากที่เราเพิ่ม chain แล้วนะผมเราก็ อยู่หน้านี้นะครับ ขออนุญาต เอากลับก่อนลืมกดผิด อ่านี่นะผม ก็จะเป็น chain ของ Factory Chain นะผม แล้วทีนี้เราทำ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะผมเราจะเปลี่ยนเจ้า BUSD นะผมเป็นเหรียญ FAC นะผมตรงหัวข้อนี้นะผมอย่าลืมนะเราลืม อย่าลืมเปลี่ยน chain เรานะเป็น chain Binance Smart Chain ก่อนนะผมเพราะว่า Binance Smart Chain เราจะมีเจ้าเหรียญ BUSD ผมเตรียมไว้อยู่ ทีเนี้ยเราต้องใช้เป็น Binance Smart Chain ก่อนนะผม นี่เราก็ ลอง ห้า สักห้า BUSD นะครับผม เพื่อไว้ เป็นค่าแก๊ส ประมาณนั้น เรากด confirm เลยนะครับ เราก็ จะต้องเสียค่าแก๊สปกติ นี่ขั้นตอนนี้คือว่า เราจะเปลี่ยนเหรียญ BUSD เป็นเหรียญ FAC นะครับผม กดไป ก็รอสักครู่นะครับผม ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะผมอย่าลืมเปลี่ยน chain นะครับ ไม่งั้นเรา ใส่ chain Factory แล้วเราไม่มี BUSD ในนั้นนะ อ่าจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผม ก็หักไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราไปดู เจ้า Factory Chain นะผม อ่าเข้ามาแล้วนะผมเป็น ห้า เฟกแล้วนะผมนี่ เราเตรียมไว้สำหรับไว้เสียค่าแก๊สนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วคือการ bridge เจ้า บี ยู เอส ดี นะผม เจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี มาเป็นเหรียญเฟกนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี เป็น F อ่าเป็นเหรียญ FPVUSD นะผม ประมาณนี้ นี่ อ่าจะเปลี่ยนเป็นเหรียญ FUSD นะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยน chain ไป Binance Smart Chain เหมือนเดิมนะผม แล้วผิดครับผิดอัน ผิด chain อ่า เปลี่ยนไป Binance Smart Chain เหมือนเดิมนะผมทีนี้เราไปเข้าอีกเว็บหนึ่ง ในหัวข้อที่สองเนี่ยผมจะพิมพ์ไว้ด้านด้านใต้ description นะครับผม อ่าในขั้นตอน นี้นะผมขั้นตอนต่อไปนะผมในการเรา ในการเปลี่ยน เจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี นะผมเป็น FUSD นะผมใน Factory Bridge นะผมคือว่าเรามาทำการ bridge ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันนะผมอย่าลืมนะครับผมเราต้องเลือก Binance Smart Chain ก่อนนะครับผม หลังจากเลือกนะผมเราก็จะเปลี่ยนเนี่ย เจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี นะผม จาก Binance Smart Chain ไปที่นี่ Factory Chain นะผม นี้ผมก็ จะ ลองสัก ยี่สิบ FUSD แล้วกันก็คือ ยี่สิบ บี ยู เอส ดี นะผม นี่เราก็กด confirm ไป จ่ายค่าแก๊สนะผมรอสักครู่ ขั้นตอนสำคัญเลยที่สุดคืออย่าลืม เลือก chain ให้ถูกนะผมทางด้านขวาเนี่ย เราต้องเปลี่ยน chain ให้ถูกก่อนไม่งั้นเราไม่สามารถ ทำการ bridge ได้นะผมเพราะเราจะต้อง bridge จาก chain อีก chain หนึ่งนะผมคือ chain Binance Smart Chain มาเป็น chain ของ Factory นะ เพื่อที่ไว้จะไป ใช้ในการ ทำภารกิจหรืออะไรต่างๆใน โหมดของ พี วี พี นะผม นี่ อ่า confirm เสร็จเรียบร้อยนะผม ขั้นตอนนี้ลองเปลี่ยนดูแล้วกัน ว่าเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตลองเปลี่ยน chain สักครู่นะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน chain อ่านี่มาแล้วนะผม คือ ขั้นตอนการ bridge นะผมเจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี จาก Binance Smart Chain นะผมเป็นเหรียญ FUSD จาก Factory Chain นะผม ก็เสร็จขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อกัน ในขั้นตอนสุดท้ายนะผมขั้นตอนที่เราจะทำการ เปลี่ยน Swap หรือว่า Swap เหมือนกับ Binance Smart Chain นะผมคือจะ Swap เหรียญ อ่า FUSD นะผมนี่ FUSD นี่เราก็เลือกนะผมมัน จะเปลี่ยนจาก FUSD เป็น FPVU นะผมสำหรับ ใช้ในโหมดของ ในการเล่น PVP ที่เขาอัปเดตใหม่ของเกม PlantVSUndead นะครับผมขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะผมขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ปกติแล้วเราเลือก Binance Smart Chain ใช่ไหมแต่ขั้นตอนเนี้ย เราจะต้องเลือก Factory Chain นะผมเราเลือก Chain ให้ถูกนะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้ Factory Chain เพื่อที่ว่าเนี่ยเรามีค่าแก๊สอยู่ห้าเฟกนะผม ห้าเฟกเพื่อที่ใช้ในการทำธุรกรรมการ swap เจ้าเหรียญ FUSD ที่เรามี ยี่สิบเอ็ด เหรียญนี้ผม เป็น FPVU นะผมดูตอนนี้ ตอนนี้ก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญนี่ หนึ่ง FPVU เท่ากับ สองจุดห้าเก้าเจ็ด FUSD นะผม หรือว่าเหรียญละ เหรียญประมาณสองเหรียญแล้วเนี่ยผมขอลองหน่อย อ๋อ นี่ไง หนึ่ง FPVU ตอนนี้ก็ สองจุดห้าเก้าเจ็ด FUSD นะผม หรือว่าประมาณ หกสิบกว่าบาทใช่ไหมเนี่ย โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะแลกไปเลยนะผมทั้ง ยี่สิบเอ็ด FUSD ที่ผมมีเนาะ เราก็จะได้อยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่งศูนย์ FPVU นะผมในการ swap เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นเนี่ย ขออนุญาตดูหน่อย อ่า เราต้องเพิ่ม เสียค่าแก๊สใช่ไหมเนี่ย ในการเพิ่ม การ swap ครั้งแรกเนาะเรายังไม่เคย confirm แล้ว รอสักครู่นะผม ใช้เวลาประมวลผลนานแล้วกัน อ่า ขึ้นมาแล้วผม ขึ้นมาแล้วก็หักไป ค่าธรรมเนียมถูกอยู่นะครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง ได้ไหมเนี่ย เราเช็คได้หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะได้อยู่นะครับ นี่อ่าเดี๋ยวนี้เรามากด swap เลยแล้วกัน ในการเปลี่ยน FUSD มาเป็น FPVU นะผม เขาก็จะบอกรายละเอียดเหมือนกับ Binance Smart Chain ที่เราใช้ปกติทั่วไปนะผม ก็ค่าธรรมเนียม อ่าหลังจากนั้น จ่ายค่าแก๊สครับผม confirm เราก็ ต่างรอกันนะผมว่าในโหมด PVP นี่จะเป็นยังไงนะผมว่า จะได้เงินเยอะเหมือนแรกๆหรือเปล่านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ตอนนี้เราก็มี FPVU แล้ว เข้าไปดู เราก็ รอนะผมต่างคนต่างรอกัน ในโหมด PVP มากเพื่อที่แบบว่า อยากจะรู้นะผมว่าโหมด PVP จะ ดีอย่างที่เขาทดลองให้ทดลองโหลดมาเล่นหรือเปล่า และสามารถทำรายได้ได้มากเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะผมนี่เราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ราคาเหรียญจะเป็นยังไงนะผมกับ เกม Plant vs Undead ในโหมด PVP นะผม ก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการเพิ่ม Chain Factory และ การ Swap เหรียญ จาก FUSD นะผมเป็น FPVU นะผม ยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ